พื้นหลังรูปตาข่ายสีดำ เส้นสีเหลืองวิ่งเข้ามากลางจอเป็นรูปตัว X ตัวอักษรสีน้ำเงินขอขยับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูแคทอีกแล้วนะคะ ในรายการขอขยับ X ออกกำลังกายทำได้ทุกที่ค่ะ วันนี้นะคะแคทก็มีท่าออกกำลังกายที่ถูกใจสาวๆอีกแล้วนะคะ ก็จริงๆแล้วปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปัญหาเซลลูไลท์เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่สำหรับพวกเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องขจัดมันออกไปค่ะครูแคทก็มีวิธีนะคะ ง่ายๆเลยทำได้ที่บ้านนะคะ แต่ว่า episode นี้เทปนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ก็สู้ไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับท่าแรกนะคะ ไม่พูดมากทำให้ดูเลยดีกว่านะคะ ก็ยืนแบบว่าขาห่างเท่าช่วงสะโพกเล็กน้อยนะคะ หรือว่าถ้าใครทรงตัวไม่อยู่ก็ยืนกว้างนิดนึงได้นะคะ ต่อมานะคะก็ใช้เท้าขวาขาขวาก่อนเนาะไขว้ไปข้างหลังเหมือนท่าถอนสายบัวนะคะ ย่อลงไปแบบนี้นะคะ มือก็คือจะเท้าสะเอวก็ได้ หรือว่าจะไว้ข้างหน้าแบบนี้ก็ได้ย่อลงไป จากนั้นนะคะให้ก้าวไปทางด้านข้าง เป็นท่า side lunge นะคะ อ่าแบบนี้นะคะ กลับขึ้นมายืนเนาะก็คือเป็นท่า cross นะคะ แล้วก็ก้าวไปด้านข้างย่อแบบนี้นะคะ ขอข้างละสิบครั้งค่ะทำพร้อมๆกันเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวขึ้นมายืน center ก่อนเนาะแบบนี้แล้วก็ก้าวไปด้านข้าง นับเป็นหนึ่งนะคะไปสอง
ครูแคท หญิงสาวรูปร่างได้สัดส่วน สวมชุดออกกำลังกาย ไม่สวมรองเท้า ท่าที่หนึ่ง ครูยืนกางขาห่างกันเท่าช่วงสะโพก แล้วไขว้ขาขวาไปด้านหลัง ย่อตัวลงไป จากนั้นก้าวขาขวาออกไปด้านข้าง ย่อตัวลง เข่าขวางอ ขาซ้ายเหยียดตรง มือทั้งสองกำไว้หลวมๆด้านหน้าระดับอก แล้วกลับมายืนกางขาเช่นเดิม ก่อนจะไขว้ขาขวาไปด้านหลังอีกครั้ง ย่อตัวลง แล้วก้าวขาข้างเดิมออกไปด้านข้าง ย่อตัวลงให้หัวเข่างอ ขาซ้ายเหยียดตรง ครูแคททำท่านี้ไปจนครบเซต ขึ้นแถบข้อความออกกำลังกายส่วนขาอย่างง่าย
โอเคค่ะ ต่อไปก็สลับข้างนะคะ เป็นขาซ้ายนะคะ cross ไปด้านหลัง ไปด้านข้าง แล้วก็ย่อ สิบครั้งค่ะ หนึ่งละ
ครูแคททำท่าเดิมแต่สลับข้าง คือยืนกางขาแล้วไขว้ขาซ้ายไปด้านหลัง ย่อตัวลงไป จากนั้นก้าวขาซ้ายออกไปด้านข้าง ย่อตัวลง หัวเข่างอ ขาขวาเหยียดตรง มือทั้งสองยังคงกำหมัดไว้หลวมๆด้านหน้าระดับอก และกลับมายืนกางขาเช่นเดิม ก่อนจะไขว้ขาซ้ายไปด้านหลัง ย่อตัวลงอีกครั้ง ต่อด้วยการก้าวขาข้างเดิมออกไปด้านข้าง ย่อตัวลง ครูแคททำท่านี้ไปจนครบเซต
โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ก็คือจะเป็นท่าลังจ์เดี๋ยวยืนด้านข้างให้ดูเนาะ แทงเข่าขึ้นมา ย่อไปข้างหลัง แล้วก็กระโดดขึ้นมานะคะ แบบนี้ขอห้าครั้งนะคะ ข้างละห้าทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ย่อ อันนี้คือนับเป็นหนึ่ง
ครูแทงเข่าขวาขึ้นสูงแล้วเหยียดขาไปด้านหลังขาตรง ย่อตัวลงเล็กน้อย จากนั้นจึงกระโดดแทงเข่าขวาขึ้นมา ให้เท้าซ้ายที่ช่วยทรงตัวลอยจากพื้นเล็กน้อย
ต่อไปเปลี่ยนข้างค่ะ
ครูทำท่าเดิมแต่สลับข้างคือ แทงเข่าซ้ายขึ้นสูง แล้วเหยียดขาข้างเดิมไปด้านหลัง ขาตรง ย่อตัวลงเล็กน้อย จากนั้นจึงกระโดดแทงเข่าซ้ายขึ้นมา ครูทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ
โอเคค่ะ ต่อไปท่าสุดท้ายนะคะ ท่านี้เหนื่อยนิดนึงเนาะ เป็นท่าสควอตแล้วก็ท่าลังจ์ค่ะ ทำพร้อมกันเลยนะ ไป ย่อแบบนี้ ก้าวไปข้างหลังนะคะ แล้วก็ย่อ ขอทั้งหมดนะคะ ยี่สิบ ครั้งนะคะ ก็คือย่อ ถอย ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเลยนะ ไป
ครูแคทย่อตัวลงทำท่าสควอต มือทั้งสองกำไว้หลวมๆด้านหน้าระดับอก ยืดตัวขึ้นตรง ก้าวขาขวาไปด้านหลัง ย่อตัวลงให้เข่าซ้ายทำมุมฉาก ก้าวขากลับมาทำท่าสควอตอีกครั้ง จากนั้นสลับก้าวขาซ้ายไปด้านหลัง ย่อตัวลงจนเข่าขวาทำมุมฉาก ก้าวขากลับมาที่เดิม ครูแคททำท่านี้สลับข้างซ้ายขวาไปเรื่อยๆ
โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับท่าที่แบบว่าเบิร์นขานะคะ ช่วยลดเซลลูไลท์ได้นะคะ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับสาวๆเนาะ ก็ทำท่าที่แคทนำมาฝากนะคะ ไม่ต้องทำเยอะเนาะ ประมาณแบบ สิบ นาทีนะคะ ต่อวัน ทำวันนั้นวันได้เลย เพียงเท่านี้คุณก็มีต้นขาที่กระชับไร้เซลลูไลท์สวยงามแล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ